มหาเทวา จันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยยทิทังหิโตจะสุลักโคจะเทวเสโทจะ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง พลานัง อิมัชมังสัง อุทกังวลัง อาคัจฉันตุ ปริภูนชันตุ
เอาหวานหวาน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปว่าตาม ภุมมัสสมิง ทิสาภาเค สันติพรหมา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุอโลคเยนะ สุเขนะจะ สูปะพยัญชนะสัมปันนัง เปิดสังเวย อาจารย์ช่วย ผ้านำไปไปผูก พวงมาลัยนั่นล้อมศาลก่อนล้อมด้านบน พวงมาลัยล้อม
ถึงแล้วครับ ล่างล่างครับ ขึ้นบนครับ ขึ้นบนขึ้นบน
อาจารย์รอรอเสียงที่ไปปัดที่ผมเจอ
แต่ดอกแล้วใช่ไหมครับ
นับตามจำนวน ภูมัสมิงทิสาภาเคสันติภุมมา มหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจะ ยัสสานุภาวะโตยักขาเนวะทัสเสติ หิงสนังยัมหิเยวานุยุนชันโตลตินทิวะ มะตังทิโตสุขังสุปฏิสุตโต จะปาปังกินจินปัสสติเอวะมาทิคุโนเปตัง
ปล่อยไปไหนครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับนี้พระคุณเจ้าเรามีทั้งหมด แปดสิบหก รูปนะครับ นะครับโต๊ะตรงไหนที่ยังไม่ได้มีประคีนะครับก็เรียนเชิญใช้ประเคนได้เลยนะครับ
ทานที่ข้าพเจ้า ให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัด อาสวะกิเลสออกไปจากใจ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด กราบนิมนต์คณะสงฆ์รับบาตรครับ ผลให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากได้อายุวรรณะสุข
ข้อคิดของเรา คือ นอกจากสร้างความสุขทางใจผ่านรับบุญที่ให้แล้ว บุญนี้ยังติดตามตัวไปจนกว่าเราจะเข้าสู่พระนิพพาน
การให้ทานเป็นเรื่องของความชุ่มเย็นผู้ให้ทานอยู่เสมอ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้อายุแก่พระพุทธศาสนา เพราะพระภิกษุสงฆ์เมื่อฉันอาหารที่ท่านได้นำมาใส่บาตรครั้งนี้แล้ว จะมีกำลังกายกำลังใจ ที่สมบูรณ์แข็งแรงและนำกำลังกายกำลังใจนั้นมากล้นเป็นกำลังความดี ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้วัฒนาถาวร